สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้กับประเด็นโรคซึมเศร้ากับคุณแม่หลังคลอดค่ะ หลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินว่าหลังคลอดคุณแม่หลายคนเนี่ยมีภาวะซึมเศร้า รู้สึกเสียใจหรือว่าหดหู่โดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ แล้วแบบนี้จะอันตรายต่อคุณแม่และลูกหรือไม่ มีวิธีการดูแลรักษาได้อย่างไร วันนี้เราจะไปถามคุณหมอเอก นายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรา รองอธิบดีกรมอนามัยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้มีข้อสงสัยสำหรับคุณแม่ที่เป็นแฟนรายการจับมาคุยค่ะว่าปกติเนี่ยคุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะมีความสุขที่ได้เห็นลูกน้อยเนี่ยลืมตาดูโลกเพราะว่าอุ้มท้องมาเก้าเดือนแต่ว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดคะคุณหมอ
ปกติเรื่องภาวะซึมเศร้าในสตรีมีครรภ์หลังคลอดเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับพบได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยหญิงหลังคลอดเนี่ยอาจจะมีอารมณ์เศร้านิดๆหน่อยๆอันนี้ยังไม่เรียกว่าซึมเศร้าเป็นเรื่องที่ไม่น่ากังวลแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามมีอาการซึมเศร้าเนี่ยอันนี้ก็มีตั้งแต่ระดับน้อยๆไปจนถึงระดับรุนแรงซึ่งถ้าเป็นน้อยๆก็ยังดูแลตนเองได้แต่ถ้าเป็นมากๆก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์เพื่อให้การดูแลรักษาสาเหตุเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนที่ผันผวนหลังจากที่คลอดใหม่ๆเนี่ยการลดระดับของฮอร์โมนขณะตั้งครรภ์เนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนและนี่แหละครับส่งผลถึงความแปรปรวนของอารมณ์และนอกจากนี้เนี่ยพื้นฐานของแม่บางคนที่มีความเครียดมีความซึมเศร้ามีความวิตกกังวลมีความกลัวอยู่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะซึมเศร้ารวมไปจนถึงปัญหาสังคมเศรษฐกิจกรณีที่แม่เลี้ยงเดี่ยวแม่วัยรุ่นแล้วขาดคนดูแลไม่มีสามีมาช่วยดูแลหรือไม่มีครอบครัวช่วยสนับสนุนก็อาจจะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าที่ตามมาได้และนอกจากนั้นก็มีประวัติในครอบครัวที่มีประวัติแม่ของเราเนี่ยนะครับเคยมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเราก็อาจจะเป็นได้
คุณแม่ที่เขามีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยคุณหมอมีอันตรายไหมคะทั้งต่อตัวคุณแม่แล้วก็ลูกน้อยเองค่ะ
ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงนะถ้าเป็นน้อยๆก็ยังไม่ถือว่ารุนแรงอะไรมากแต่ถ้าเป็นมากๆเนี่ยมีความคิดที่จะทำร้ายตัวเองหรือมีความคิดถึงขนาดจะลาโลกอะไรเงี้ยนะครับเขาอาจจะเป็นอันตรายกับตัวเองแล้วแม่ที่มีอารมณ์หงุดหงิดง่ายก็อาจจะทำร้ายลูกน้อยโดยรู้เท่าไม่ถึงการสิ่งหนึ่งก็คือถ้าแม่มีอารมณ์ซึมเศร้าแม่ก็จะไม่มีอารมณ์ที่จะเลี้ยงลูกการให้นมลูกการที่จะโอบกอดลูกให้ความอบอุ่นเด็กก็จะมีปัญหาในเรื่องของการขาดสารอาหารแล้วก็เรื่องของพัฒนาการที่สมวัยซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดครับเป็นอันตรายทั้งต่อตัวเองและก็ต่อลูกน้อย
อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยค่ะเราจะมีสัญญาณบ่งบอกหรือว่าสังเกตได้ยังไงคะสำหรับตัวคุณแม่เองหรือว่าคนในครอบครัวค่ะว่า อาจจะกำลังเกิดภาวะซึมเศร้ากับตัวคุณแม่
โดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะพบว่าเรามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเราจะรู้สึกเบื่อมีอารมณ์รู้สึกท้อแท้ทำอะไรก็ไม่สนุกสิ่งที่เคยทำก็ไม่ทำมีความวิตกกังวลมากผิดปกติบางคนก็ร้องไห้ผิดปกติอย่างไม่มีสาเหตุทั้งๆที่ไม่เคยร้องแล้วก็รับประทานอาหารไม่ได้เบื่ออาหารหรือบางคนอาจจะแบบกินอาหารมากเกินไปแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการนอนบางคนอาจจะรู้สึกง่วงนอนนอนทั้งวันเลยหรือบางคนอาจจะนอนไม่หลับพยายามยังไงก็หลับไม่ลงหรือบางคนอาจจะรู้สึกความคิดเชื่องช้าพูดช้าหรืออาจจะออกมาในลักษณะของอาการกระสับกระส่ายทำอะไรแล้วอยู่ไม่สุขอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยครับเป็นสัญญาณเตือนภัยของเรื่องภาวะซึมเศร้าซึ่งจะเป็นมากเป็นน้อยอย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆที่บอกมาซึ่งเรามีแบบทดสอบของกรมสุขภาพจิตนะครับในการทดสอบภาวะซึมเศร้าเก้าข้อเขาจะทดสอบตั้งแต่มีไหมหรือไม่มีแล้วถ้ามีเนี่ยเป็นบางวันหรือเป็นบ่อยหรือเป็นทุกวันเลยคะแนนก็จะแตกต่างกันไปถ้ามีคะแนนน้อยๆก็แสดงว่ายังไม่ได้เป็นอะไรมากยังไม่กังวลแต่ถ้าหากว่ามีคะแนนสูงมากๆก็แสดงว่ามีภาวะซึมเศร้ามากต้องนำไปสู่การทดสอบแบบทดสอบอีกตัวหนึ่งก็คือมีความเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเองไหมซึ่งถ้าเกิดทำแบบทดสอบมีความเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายเนี่ยอันนี้เป็นเหตุฉุกเฉินที่ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์หรือให้ครอบครัวเนี่ยพาไปพบแพทย์ด่านแรกเลยก็คือสูติแพทย์นั่นแหละที่เขาทำคลอดให้เราเขาจะเป็นคนประเมินร่างกายของเราก่อนแล้วถ้ามีความจำเป็นเขาก็จะส่งไปให้ปรึกษาจิตแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญต่อไปว่าจะให้การดูแลรักษาอย่างไร
สำหรับตัวคุณแม่หลังคลอดเองนะคะ อาการแบบไหนคะคุณหมอที่เราสังเกตได้ว่าเนี่ยคือถึงจุดที่เราจะต้องไปพบแพทย์แล้ว
ถ้าเกิดคุณแม่มีอาการซึมเศร้ามากๆเนี่ยจนกระทั่งไม่ทำอะไรเลยอาหารก็รับประทานอะไรไม่ได้ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้นะครับให้นมลูกก็ไม่ได้เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างซึ่งเป็นอันตรายต่อตัวลูกด้วยแล้วก็พยายามแยกตัวไม่เข้าสังคมเลยมีบ่นๆว่ารู้สึกท้อแท้ชีวิตไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นสัญญาณแล้วครับว่ามีความจำเป็นที่จะต้องรีบพาไปพบแพทย์
แล้วสำหรับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยค่ะ มีวิธีการรักษายังไงคะ
ปกติภาวะซึมเศร้าถ้าเป็นไม่มากก็จะใช้วิธีจิตวิทยาบำบัดด้วยการคุยกับจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับบางทีการพูดคุยอะไรเนี่ยคนที่เป็นน้อยๆก็จะสามารถทำให้ดีขึ้นแล้วก็คุณหมอเองอาจจะแนะนำวิธีการช่วยเหลือตัวเองตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยรับประทานอาหารอย่างไรออกกำลังกายอย่างไรพักผ่อนอย่างไรแต่ถ้าเป็นมากๆก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยารักษาซึ่งยารักษาเนี่ยที่เป็นที่รู้จักกันก็คือยารักษาอาการซึมเศร้ายาพวกนี้มีมีหลายชนิดบางชนิดก็รับประทานได้โดยที่ไม่มีผลต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แต่บางอย่างรับประทานแล้วอาจจะไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้เพราะอาจจะขับทางน้ำนมแม่เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คงจะต้องปรึกษา แพทย์ครับเป็นกรณีไปว่าจะให้การรักษาแบบไหน
ส้มได้ยินมาว่าไม่ใช่แค่คุณแม่เอง แต่ว่าสำหรับคุณสามีเนี่ยค่ะ ก็เป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้เหมือนกันจริงไหมคะคุณหมอ
ได้เหมือนกันครับมีสามีบางรายที่อาจจะมีพื้นฐานความเครียดเรื่องซึมเศร้าอยู่แล้วเนี่ยพอมาเจอหลังจากที่ภรรยาของเราคลอดบุตรเขาก็อาจจะเกิดอาการวิตกกังวลขึ้นมาว่าเอ๊ะจะเลี้ยงลูกอย่างไรแต่ถ้าหากมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคมเรื่องตกงานหรือรายได้ไม่เพียงพอก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดอาการซึมเศร้าได้เช่นกันในตัวสามีและเช่นกันครับถ้าสามีมีประวัติในครอบครัวที่มีพันธุกรรมนะครับเรื่องของทางจิตหรือซึมเศร้าเนี่ยก็สามารถที่จะเกิดอาการในช่วงภรรยาของเราหลังคลอดได้เช่นกัน
แล้วมีวิธีป้องกันสำหรับคุณแม่ที่อาจจะกลัวเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดไหมคะคุณหมอ
จริงๆวิธีป้องกันเนี่ยควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่จะคลอดบุตรละในช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ยโดยปกตินะเรามีโรงเรียนพ่อแม่หรือมีคลาสในที่เราไปฝากครรภ์ในโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีสอนให้คุณแม่ได้รู้จักการเตรียมตัวดูแลสุขภาพตัวเองหรือสุขภาพจิตตัวเองแล้วหลังคลอดเนี่ยสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นคือภาวะซึมเศร้าถ้าแม่ได้เรียนรู้ในการที่จะเตรียมป้องกันตัวเองและรู้เรื่องของสรีรวิทยาเรื่องของจิตวิทยามันก็จะสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้ในรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมๆไปกับการที่คุณพ่อมาร่วมเข้าคลาสเนี่ยคุณพ่อก็จะได้ร่วมที่จะ support สนับสนุนการเลี้ยงลูกแล้วก็คลายข้อกังวลให้กับคุณแม่ในกรณีอยู่ด้วยกันสองคนแต่ถ้าหากว่าเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีปู่ย่าตายายหรือมีญาติเนี่ยเข้ามาช่วยให้ความมั่นใจในการดูแลคุณแม่เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นหรือถ้าเกิดขึ้นก็อาจจะเกิดขึ้นน้อยๆนะครับผ่อนหนักเป็นเบา
ขอให้คุณหมอช่วยแนะนำคุณแม่ให้ก้าวผ่านช่วงภาวะซึมเศร้าหลังคลอดไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับภาวะนี้เนี่ยเราไม่ได้ว่าเผชิญอยู่คนเดียวควรจะมีคนที่เรารักสามีหรือครอบครัวของเราเนี่ยมาช่วยให้กำลังใจอย่าแยกตัวอยู่คนเดียวและพยายามสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับลูกน้อยด้วยการให้นมแม่นะครับแล้วก็โอบกอดลูกพยายามเชื่อมความสัมพันธ์กับลูกสามีและครอบครัวให้ได้แล้วก็แน่นอนครับพยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารให้ถูกหลักอนามัยทั้งห้าหมู่แล้วก็มีเวลาควรจะออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในบ้านหากิจกรรมทำอะไรที่เราชื่นชอบนะครับและทั้งหมดนี้ครับเราจะก้าวผ่านเรื่องของภาวะซึมเศร้าไปได้โดยไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอเอกนะคะสำหรับความรู้ที่นำมาฝากคุณแม่หลังคลอดแฟนรายการวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณแม่ควรสังเกตพฤติกรรมตัวเองนะคะ ว่ามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างไร เช่น ทานอาหารได้น้อยหรือมากเกินไปค่ะ นอนไม่ค่อยหลับอยากทำร้ายตัวเองหรือไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ เป็นสัญญาณเตือนที่ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ การสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับลูกน้อยด้วยการให้นมแม่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายและก็ออกไปทำกิจกรรมที่ชอบด้วยกัน จะช่วยให้คุณแม่เนี่ยก้าวผ่านภาวะซึมเศร้าไปได้ค่ะ